ขี้หึงขี้หวงแล้วก็ แบบ อารมณ์ร้อนเพราะว่าบางทีเราเป็นคนแบบ ไม่พอใจเราก็เก็บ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 แล้วพอมัน
ระเบิด
ไม่ไหวมันก็ระเบิดออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เวลาเราปรี๊ดแบบหนักขนาดไหนคะ
คือถ้าเกิดให้เทียบกับผู้หญิงก็เหมือนคนยืนกรี๊ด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 อย่างเงี้ย
แล้วถ้าพอเป็นผู้ชายมันไม่กรี๊ดมันทำอะไรอ่ะ
แล้วก็แบบ มันก็
จริงเหรอเราอย่างนี้เลยเหรอเราอ้าอย่างนี้เลยเหรอ
ผมแบบ break down เลยแบบเป็นคนแบบคือโวยวายอะครับ
แต่ไม่ขว้างข้าวขว้างของถึงขั้นนั้นไหม
เคยครับแต่ว่าพอทำไปแล้วเมื่อก่อนพอเริ่มทำครั้งแรกก็รู้สึกเฮ้ยเสียดายของเคยถึงขั้นแบบเอามือถืออะมือถืออย่างเงี้ยหักอย่างนี้เลยครับ
โอ้โฮ
เคยแบบนั้นแล้วก็แบบสุดท้ายก็ต้องไปซื้อมือถือเองแล้วก็ไม่ทำแล้วทำลายข้าวของแบบไม่น่าใช่เวแต่แบบ
ผมอยากเข้าใจในมุมนี้ว่าแบบ
ครับ
ในเมื่อเราชอบคนคนนี้เพราะว่าเขาน่ารักและเซ็กซี่
อืม
ครับ
แต่ตอนที่เราไปเป็นแฟนเขาแล้วเราก็เลยจะไม่ให้เขาน่ารักและไม่ให้เขาเซ็กซี่
เราห่วงไง
ทั้งที่
เพราะเราเป็นผู้ชายเจ้าชู้แล้วเราก็รู้ว่าผู้ชายเวลามองผู้หญิงแต่งตัวโป๊เรามองยังไงมองแบบมองจุดไหนอะไรเงี้ยแต่ก็คือมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะเพราะว่าเขาจะแต่งตัวไงมันก็เรื่องของเขาไงแต่ว่าเราด้วยความที่เราเป็นคนห่วงแฟนอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะๆนอกเหนือจากเรื่องของการแต่งตัวแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าการชอบเที่ยวของเขา
แฟนเราก็สวยอะนะเราก็ ใช่ครับ
อ้าวแล้วเราก็เป็นหนุ่มๆที่ไปเฝ้าไม่ได้เหรอคะ
คือผมก็อยากไปเฝ้าแต่ผมไปเฝ้าไม่ได้เพราะเมื่อก่อนผมถ่ายละคร
อ๋อ
พฤหัสศุกร์เสาร์
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นคิวที่มีทุกอาทิตย์เลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันเป็นวันเที่ยวของคนเที่ยวอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมๆค่ะ
เราก็ไปไม่ได้ไงเราก็จะแบบ ถ่ายละครอยู่เราก็จะมีความแบบกระวนกระวายเฮ้ยไปเที่ยวอีกแล้วเหรอวันนี้แบบมันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะไปด้วยนะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ไปไม่ได้ติดงานติดอะไรเงี้ยเราก็จะแบบพอเขาไปบ่อยเข้าไปบ่อยเข้าอะไรเงี้ยทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เราก็จะแบบ เฮ้ยแบบเกินไปนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ หาเรื่องอ่ะที่จะไม่ให้เขาไปเที่ยวเคยถึงขั้นที่แบบว่าผมไปผ่าฟันคุดมาแล้วปวดฟันอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราอ่ะหน้าบวมไงเราก็ออกไปเที่ยวไม่ได้
ค่ะ
แต่แฟนเราออกไปเที่ยว เราก็แบบน้อยใจมากว่าแบบเฮ้ยทำไมเราแบบปวดฟันขนาดนี้เธอยังออกไปเที่ยวอีกซึ่งจริงพอมามองย้อนไปมันแบบตลกอ่ะ <laughs> มันแค่ปวดฟันเฉยๆมันไม่ได้แบบแค่อ้อนใช่มันแบบเหมือนเราแค่แบบไม่อยากให้เขาไปแค่นั้นก็หาเหตุผลมา
จริงๆแค่อ้อนน่ะ
แต่เรื่องนี้ในวันที่เราโตแล้วมองย้อนกลับไปอ่ะเรา
ค่ะ
มันตลกนะ
อาจจะรู้สึกว่ามันแบบ
อืม
ตลกเรื่องเล็กไร้สาระ
อืม
ครับ
แต่มันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่มากที่ทำให้หลายคู่ไปต่อไม่ได้นะทั้งที่จริงๆเขาก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอด
ใช่ใช่ครับ ใช่เป็นตั้งแต่
แต่พอมีเราเข้าไปปุ๊บ
ครับเป็น
เราอยากเปลี่ยนอ่ะ
เราพยายามไปเปลี่ยนเขาไง คือเมื่อก่อนเนี่ยผมคบใครผมก็อยากจะเปลี่ยนให้เขาเป็นแบบในเวอร์ชั่นที่เราแบบ
อืม อืม
happy หรือว่าเราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ได้มองว่าเขาจะ
ค่ะ
happy กับตรงนั้นหรือเปล่า
และในทางกลับกันเราอ่ะเป็นคนเที่ยวไหม
ตอนที่คบกับคนนี้ไม่เที่ยวครับ
อืม
ผมบอกเมื่อก่อนผมเป็นคนเรียบร้อยมากจริงพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
ผมเริ่มเที่ยวจริงๆอ่ะ
จริง
คือหันมาเพื่อขอความเห็นใจว่าเชื่อผมเถอะว่าผมจริงๆค่ะ
จริงๆผมเป็นคนเรียบร้อยมาก อาจจะ ดูแบบว่าไม่น่าเชื่อเท่าไหร่นะ
เกือบจะบอกว่าไหว้แล้วครับช่วยเชื่อผมด้วย
<laughs> ช่วยเชื่อผมเลยครับคือ
ช่วยเชื่อผมหน่อยนะ
สมัยก่อนเนี่ยตอนผมเรียนมหาลัยเนี่ยผมไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวไม่กินเหล้าไม่อะไรเลย
ค่ะค่ะ
คือเพื่อนก็ชวนนะแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นแบบ เราไม่ชอบอะทำให้เราแบบเราก็ไม่ค่อยอยากเที่ยวเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเหมือนถ้าเกิดเราไปอะเราก็จะไปแค่แบบไปคุมเขาเฉยๆอะไรเงี้ย
อืม
เวลาที่เราปรี๊ดอะค่ะเขาทำไงคะ
เขานิ่งเลยครับ เขาเป็นคนนิ่งนะบางทีเราก็รู้สึกว่าบางทีเราต้องการคำตอบ
อืม
แต่พอมันไม่มีคำตอบนิ่งใส่เราเราก็จะยิ่งปี๊ดเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะซึ่งเรารู้มาโดยตลอดว่าเฮ้ยอาการปรี๊ดมันไม่โอเคพอปรี๊ดเสร็จปั๊บเราเหนื่อยไหม
มันไม่โอเค เหนื่อยครับ
อืม
เหนื่อยเหนื่อยจริงๆแล้วก็แบบ บางทีถึงขั้นเป็นไมเกรนเลยครับ
ค่ะ
Club Friday Show.